ยาโฮ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาต่อกันที่ quiz วันละข้อ ข้อ 28 กันเลยค่ะ สำหรับข้อนี้นะคะ เขาบอกว่า At Yarsen Technology, clients' records are dot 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 and can only be accessed by a small group of fund managers. คำว่า client records นะคะ records เนี่ยก็คือพวกบันทึกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น client records เนี่ยก็จะหมายถึงบันทึกข้อมูลต่างๆของลูกค้านั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะคำว่า access นะคะ ตัวนี้ก็เป็น verb แปลว่าเข้าถึงเนาะ และ fund managers นะคะ อันนี้ก็หมายถึงผู้จัดการกองทุนนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยประโยคนี้ก็จะหมายความว่าที่ Yarsen Technology เนี่ยบันทึกข้อมูลลูกค้านะคะ ก็เป็นสิ่งที่จุดจุดจุดและก็สามารถเข้าถึงได้เนาะเพียงผู้จัดการกองทุนแค่ไม่กี่คนเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าเมื่อเรามาดูที่ choice นะคะ มันก็เป็นการวัด part of speech นั่นเองเนาะ พอจะเห็นว่าแต่ละคำเนี่ย base มาจากคำว่า confide คำว่า confidential ทั้งนั้นเลยนะคะ ก็คือซึ่งเป็นความลับนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราต้องการสิ่งที่มาบรรยายคุณลักษณะของคำนามใช่ไหมคะ สิ่งที่จะนำมาขยายบรรยายคุณลักษณะของคำนามเนี่ยก็คือ adjective นั่นเองเนาะว่าบันทึกของลูกค้าเนี่ยมันเป็นยังไงใช่ไหมคะ ก็คือบันทึกของลูกค้าของที่นี่เนี่ยคือมันจะถูกเก็บเป็นความลับเนาะแล้วก็เข้าถึงได้แค่ผู้จัดการกองทุนไม่กี่คน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นความลับนะคะ เราก็ควรจะใช้เป็นในรูป adjective เนาะบันทึกข้อมูลเนี่ยมันจะถูกเก็บเป็นความลับนะคะ เราก็มาดูกันเลยว่าข้อไหนเนี่ยเป็น adjective นะคะ เราก็จะตอบข้อนั้นนั่นเอง มาดูกันที่choice แรกนะคะ confide นะคะ confide เนี่ยเป็น verb ก็คือบอกความลับนะคะ ระบายความในใจออกมานะคะ ก็เราจะใช้ในรูปของ confide something to someone นะคะ confide something to someone นะ ก็เราบอกความลับเปิดเผยความลับเรื่องอะไรให้กับใครไปนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอาจจะบอกว่า She confided that most of her clients were actors. เขาก็เปิดเผยออกมานะคะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยก็จะเป็นดาราทั้งนั้นเลยนะคะคำที่สองนะคะ confidential นะคะ ตัวนี้เป็น adjective นะคะ ก็คือ secret หรือว่าซึ่งเป็นความลับที่เป็นความลับนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น confidential information นะคะ ข้อมูลซึ่งเป็นความลับเนาะ ก็ adjective ก็จะมาขยายคำนามเนาะบรรยายคุณลักษณะของคำนามนั่นเอง คุณสมบัติของคำนามนั่นเองนะคะ หรือแบบ confidential document ใช่ไหมคะ เอกสารที่เป็นความลับเนาะก็จะดูได้เข้าถึงได้เพียงแค่ไม่กี่คนในองค์กรเป็นต้นนะคะ และข้อที่ 3 นะคะ confidentially confidentially เนี่ยก็เป็น adverb นะคะ ก็คืออย่างลับๆ อย่างไม่เปิดเผยนะ อย่างเช่น speak confidentially นะคะ ยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะบอกว่า can I speak to you confidentially ขอคุยกับคุณเป็นการส่วนตัวหน่อยได้ไหมนะคะ ก็ไม่แบบไม่เปิดเผยให้ใครเห็นเนาะนะคะ ก็ speak confidentially ได้เลยนะคะ และข้อสุดท้ายนะคะ confidentiality confidentiality นะคะ ตัวนี้ก็เป็นคำนามนะคะ ก็จะหมายถึงความเป็นความลับนะคะ หรือว่าการเก็บข้อมูลอย่างไม่เปิดเผยนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น confidentiality agreement นะคะ ยกตัวอย่างแบบงานบางอย่างเนาะเขาก็อาจจะมีให้เราแบบเซ็น sign confidentiality agreement ก่อนเริ่มงานนะคะ ก็คือสัญญารักษาเก็บเป็นความลับนะคะ ก็ในบางงานนะคะที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆ ลงทุนแบบหลายร้อยล้านอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเขาก็จะให้พนักงาน employee เนี่ยเซ็น sign confidentiality agreement ก่อนนะคะ เพื่อเป็นสัญญารักษาความลับนั่นเองเนาะเซ็นสัญญารักษาความลับนั่นเองเนาะก็ไม่เปิดเผยออกไปนะจนกว่าโปรเจกต์จะเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราต้องการ adjective มาขยาย record ว่ามันจะเป็นความลับใช่ไหมคะ เราก็ควรจะใช้เป็น client records are confidential นั่นเองค่ะ จะแวะมาบอกว่าดูจบแล้วอย่าลืมกลับไปทบทวนด้วยนะคะ